สวัสดีทุกคนครับ รอทุกคนเข้ามานะครับผม โอมบอก birthday พี่ชายขอบคุณครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับทุกคำอวยพรเลยนะครับเรียกว่า เป็นปีแรกที่มีคนอวยพรวันเกิดเยอะขนาดนี้ครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ คุณบอมบอกว่าผอมมากค่ะ ทำไมมีแต่คนบอกว่าผมผอมลงครับทั้งๆที่แบบผมอุตส่าห์ฟิตเนส train เพื่อให้ตัวใหญ่ขึ้นแต่ทุกคนบอกว่าผอมลง ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับคำอวยพรครับ มันมีปุ่มอะไรอะข้างล่าง อ๋อมีคำถามได้ด้วยเหรอ ก็ โอเค ครับพูดเก่งแล้วนะเนี่ยไลฟ์ไม่เงียบ <laughs> เดี๋ยวเงียบแน่นอนนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็นี่อาจจะเป็นการไลฟ์ ใน IG ตัวเองเป็นครั้งที่ น่าจะ3ครับทุกคน Happy Birthday ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ พี่จ๋า ไลฟ์ด้วยเหรอครับ ไลฟ์กับผมไหมครับ ใช่ครับนี่เป็นการไลฟ์ครั้งที่3ของผม ครับผม ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับ วันนี้นะฮะก็วินก็ได้ไป บริจาคเลือดครั้งแรกนะครับต้องบอกว่าตื่นเต้นมากตอนที่เข็มจะเข้าไปสู่ แขนของวิน <laughs> คือเป็นปกติเนี่ยคือเป็นคนที่กลัวเข็มอยู่แล้วครับแล้วก็ วันนี้เนี่ย คือมีคนบอกมาว่าเข็มที่เจาะเลือดกับเข็มที่บริจาคเลือดนะครับมันไม่เท่ากันคือเข็มที่บริจาคเลือดเนี่ยมันจะใหญ่กว่ามากก็ทำให้แบบ คิดว่าแบบเฮ้ยมันต้องเจ็บมากๆแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเห็นแฟนๆจัดโปรเจกต์ดีๆอย่างเงี้ยครับก็เลย ไปร่วมไป บริจาคเลือดเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับก็แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอบริจาคแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไม่เจ็บเลยครับ คือไม่เจ็บเลยจริงๆความรู้สึกเนี่ยเหมือนแบบว่าตอนที่เราไปตรวจสุขภาพครับแล้วก็เขาเอาเลือดเราไปอย่างเงี้ย แต่ว่าเนี้ยเขาจะค้างเข็มไว้ที่แขนเราเนี่ย นานหน่อยประมาณ15นาที แล้วก็ โอเคหลังจากที่บริจาคเสร็จก็ ไม่รู้สึกอะไรเลยครับก็ปกติเลยครับบางคนเขาบอกจะเพลียจะอะไรก็วินก็ ไม่เป็นอะไรเลยครับก็ยังหิวข้าวปกติกินได้ปกติยังกินเยอะเหมือนเดิม3 เดือนหน้าไปอีกไหมครับก็ ถ้าว่างก็อยากไปนะครับเดี๋ยวรอดูว่า ถ้าว่างไหม Hello everyone สวัสดีครับ Hello international fans พี่นานี้มาแล้วสวัสดีครับ พรุ่งนี้วันเกิดพี่อวยพรหน่อย Happy birthday ครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรส่งเข้ามาได้นะครับจะได้ชวนวินคุยด้วยครับ ช่วงนี้ถ่ายซีรีส์เป็นไงบ้างก็ สนุกดีครับได้เรียกว่าได้เปลี่ยน character จากทายเนาะก็กลายเป็นกวิน ซึ่ง กวินกับทายเนี่ยคือคนละแบบกันเลยคนละ character คนละไลฟ์สไตล์กันเลยก็ทำให้แบบว่าวินได้เหมือนได้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งครับ สนุกดีสนุกดีครับตอนนี้ก็ถ่ายไปประมาณน่าจะ10คิว10คิว11คิว มั้งนะครับประมาณนี้ครับ Happy birthday ขอบคุณครับ Thank you ช่วงนี้ถ่ายซีรีส์อะไรบ้างเรื่องเดียวเลยครับ F4 ครับตอนนี้ถ่ายอยู่เรื่องเดียวครับ Happy birthday ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ มกรากุมภา <laughs> ใน F4 จะมีน้องวินร้องเพลงประกอบไหม น่าจะมีนะครับอาจจะมีครับรอติดตามนะครับวินก็ รอลุ้นมันอยู่เหมือนกันครับว่าจะมีไหม แต่ว่าแอบบอกว่าวินจะมีเพลง อีกหนึ่งเพลงครับ เร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับน่าจะได้ฟังกัน ตอนนี้กำลังหาคำถามอยู่นะครับที่ ส่งเข้ามากันนะครับ มีแต่ Happy Birthday ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม นี่น่าจะเป็นการไลฟ์ที่เงียบที่สุดของศิลปินทุกท่านนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำสถิติ ศิลปินที่ไลฟ์เงียบที่สุด ใครมีคำถามอะไรไหมครับ ถามเข้ามาหน่อยครับ ทำไมพี่กับน้องเกิดวันใกล้จังกันครับอ๋ออันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ว่าเกิดห่างกันแค่4 วันเองเพราะว่าน้องมิกเกิดวันที่17ครับผม พี่วินจะไลฟ์ถึงกี่ทุ่ม นี่กี่โมง น่าจะอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ ก่อนที่มันจะเงียบไปมากกว่านี้ครับผม น้องวินกินข้าวกับอะไรทำไมน่ารักใช่ไหมครับ ต้องบอกว่า ใครก็ได้นะครับ ชวนคุยหน่อยครับ วันนี้ทำอะไรมาบ้างใช่ไหมครับ วันนี้นะครับก็คือ ตั้งแต่8โมงครับ ก็ตื่นไปวัดอะไรนะครับ วัดชนะสงครามครับผม แถวมหาลัยวินเอง แล้วก็ไปถวายสังฆทานนะครับ ตอนเช้าครับ ไปเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ ถวายเพลป่ะครับ น่าจะใช่นะครับ ถวายเพลนะครับ ทางวัดครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ไปทานข้าวครอบครัวครับ แล้วก็ไป บริจาคเลือด พอบริจาคเลือดเสร็จ ไปไหนอ่ะ อ๋อ ไปดูหนังกับคุณพ่อครับ แล้วก็ไปกินข้าวเย็นจบแล้ว วันนี้ แล้วก็แอบไปเก็บโปรเจกต์ที่พารากอนมาด้วยครับ จริงๆอยากเก็บหลายที่มากเลยนะครับ แต่ว่า มันเยอะมากเลยอะ ไม่รู้ว่า จะเก็บยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะปลอมตัวไปยังไง เพราะว่าไม่อยากให้คนรู้ว่าไป เดี๋ยวโดนลุม จริงๆ เวลาโดนแฟนคลับลุมนี่รู้สึกเขินเหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรอะ ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับ ที่ทำโปรเจกต์ให้วินเยอะแยะเลยนะครับ ก็จริงๆก็ได้เห็นทุกโปรเจกต์เหมือนกัน เพราะว่านั่งดูใน Twitter อยู่ตลอดครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับผม Happy Birthday ขอบคุณครับ อืม อืมอืมอืม อืม วันนี้เห็นแท็ก double 2 years of win หรือยังเห็นแล้วนะครับ ก็ วันนี้ทวีตกันเยอะมากเลยครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมพยายามไล่อ่านอยู่ครับใน Twitter ขอบคุณมากครับ สีผมสวยมากจริงๆคือตอนนี้สีมันเริ่มเฟดแล้วครับมันจะเหลืองอยู่แล้วครับเดี๋ยวต้องไปเติมสีให้มันแบบว่า ให้มัน drop กว่านี้หน่อยเพราะว่าในกล้องรู้สึกว่ามันสว่างไปหน่อยครับเวลาโดนแสงยิ่งโดนไฟนี่คือแบบหัวเหลืองเลยอะไรเงี้ยครับ คิดว่า อาจจะเติมให้มันแบบว่าน้ำตาลหม่นๆมากกว่านี้ เจ็บไหมไปบริจาคเลือดนะครับไม่เจ็บเลยที่เล่าไปก็คือความจริงมันความรู้สึกมันเหมือนตอนที่ไปตรวจสุขภาพครับแล้วเขาก็เอาเลือดเราไป เท่านี้ครับใส่ลิงหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้คือเขาแค่ทิ้งเข็มไว้นานหน่อย แต่ว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้เจ็บครับ รอยแผลคือกร้าวใจมากแผลตรงไหนตรงนี้ป่ะครับ ตรงนี้นะฮะนี่คือแผลที่จริงๆเนี่ยเป็นแผลตอนประมาณป.3 ครับทุกคนคือวิน วิ่งอยู่ตรง ทางเดินที่โรงเรียนครับแล้วก็วิ่งกับเพื่อนประมาณ3คนก็วิ่ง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 เสร็จแล้วก็เราก็หันไปดูเพื่อนว่าเอ้ยเพื่อนตามเราทันหรือเปล่าเพื่อนอยู่ตรงไหนแล้วปรากฏว่าระหว่างที่เราหันไปเนี่ยคือมี รุ่นน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาเปิดประตูเรียนออกมา ก็เปิดมาเราก็หันวิ่งทางนี้อยู่ก็ปึ้งเข้าไปเรียบร้อยแตก เย็บเอ้ยโทษครับเย็บไปทั้งหมด8เข็ม8เข็มครับก็คือเย็บข้างในเนี่ย1เข็มแล้วก็เย็บตรงนี้อีก7เข็มครับ แล้วก็เคย แขนหักข้างซ้าย ตอนสมัย ไหนอะ น่าจะป.4 มั้งครับป.3 ป.2 ป.3 ป.4 เนี่ยแหละครับรู้สึกจะแขนหักเพราะว่าตอนนั้นคือไปซ้อมบอลโรงเรียนแล้วก็ลื่นล้ม จบเลย แล้วก็มีอีกวีรกรรมหนึ่งครับก็คือ ตอนนั้นที่บ้านรีโนเวทอยู่ครับแล้วก็คือมันก็จะก่อสร้างอย่างเงี้ยเราก็แบบไปเดินดูว่าเอ้ยทำถึงไหนแล้วบ้านเป็นยังไงบ้าง ระหว่างที่เดินเนี่ยมันมี step 2อันอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วคือตรงเนี้ยมันมีตะปูที่เขาแบบ เขาเป็นเศษที่เขาลืมเหมือนลืมเก็บอะ มันหงายอยู่อย่างเงี้ยทุกคนแล้วคือมันอันยาวขนาดเนี้ยเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้มองเราก็แบบ step เหยียบลงไปปุ๊บปรากฏว่ามันทะลุรองเท้ามันทะลุ เสียบเข้าไปในเท้าวินอย่างเงี้ยครับจนสุดอะ คือตอนนั้นคือแบบเลือดอาบเท้าเลือดแบบไหลทั้งบ้านเดินมา บอก ช่วยด้วยตะปูทิ่ม แล้วก็ไปโรงพยาบาลนะครับก็คือ จริงๆตอนนั้นไม่ได้เจ็บนะมันไม่ได้เจ็บมากเพราะว่าเหมือนมันชาไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าที่เจ็บคือตอน รักษานั่นเองก็คือตอนที่ เอาผ้าก๊อซเนี่ย ยัดเข้าไปในรู ซึ่งคือเราไม่สามารถปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแล้วก็ปิดพลาสเตอร์ได้ครับเพราะว่าเขาบอกว่าคือแผลมันลึกเข้าไปอย่างเงี้ยพอมันลึกเข้าไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราปิดแค่ตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยมันจะเป็นโพรงอยู่แล้วมันจะไม่ยังไม่สนิทนะครับมันจะทำให้เกิดหนองก็เลยต้องยัดผ้าก๊อซเนี่ยเข้าไปในเนี้ยทิ้งไว้แล้วค่อยดึงออกมาวันละนิดวันละนิดเพื่อให้แบบให้แผลมันปิดจากด้านล่างขึ้นมาจนแบบปากแผลอะไรเงี้ยครับ ซึ่งตอนดึงผ้าก๊อซทีละนิดทีละนิดแล้วก็ยัดเข้าไปใหม่เนี่ยคือโอ้โห ทุกคน โคตรเจ็บเจ็บแบบเจ็บมากครับวันนั้นคือแบบ บอกไม่ถูกอะมันโดนผ้าก๊อซยัดเข้าไปในเท้าเราอะไรเงี้ยครับ ฉีด บาดทะยักเลยฉีดแล้วครับฉีดแล้วครับ อันนั้นก็คือเป็น3เหตุการณ์หลักๆในชีวิต ยังไม่หมดครับคิดออกอีกอันหนึ่งแล้วครับ คือตอนนั้นเนี่ยเคยปั่นจักรยานแล้วก็ ล้มในหมู่บ้านครับคือปั่นจักรยานกับพี่สาวแล้วก็ ด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็อยากโชว์ความเร็วความแข็งแกร่งของขาเราเราก็ปั่นอย่างเร็วเลยครับแล้วก็สรุปว่าล้ม พอล้มเสร็จปุ๊บมันไถลไปกับพื้นปูนนะครับที่มันไม่ค่อยเรียบอะครับเป็นพื้นแบบคอนกรีต ปุ๊บขาเรานี่คือแบบเนื้อเปิดประมาณฝ่ามือผมอะ เนื้อคือแบบหายไปทั้งฝ่ามือทุกคน นี่วีรกรรมตอนเด็กนี่คือเยอะมากๆจริงๆทุกปีเนี่ยผมจะต้องรู้สึกว่าแบบจะต้องมีอะไรจะต้องโดนอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ปีนี้นะฮะก็เลยแก้ด้วยการบริจาคเลือดซะเลยครับก็เลย ขอให้ปีนี้ไม่มีอะไรเลยกันนะครับ ยังมีอีกอันหนึ่งครับคิดออกอีกแล้วครับ วีรกรรมอีกอันหนึ่งนะครับก็คือวันนั้นเนี่ยคือผมไปอ่านหนังสือกับเพื่อนครับที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งซึ่งมันจะแบบอ่านได้ถึงดึกมากๆอะไรเงี้ยครับก็ จะเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งมันอยู่นอกร้านครับแล้วมันจะเป็นแบบ มันไม่ได้อยู่ในตัวร้านทำให้เราแบบต้องเดินออกไปข้างนอกพอเดินออกไปเนี่ยมันไม่มีไฟมันมืดมากซึ่งตอนนั้นมันดึกแล้วเราก็จะไปเข้าห้องน้ำกับเพื่อนปรากฏว่า มันเป็นพื้นเรียบๆใช่ไหมทุกคนแล้วมันมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยวางอยู่ที่พื้นแผ่นหนึ่ง ด้วยความที่เราก็โอเคมันคิดว่ามันเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดธรรมดาแล้วก็เดินเข้าไปครับทุกคนเดินเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปรากฏว่าระหว่างที่เดินเนี้ยเราตกลงไปครับแล้วไม่ได้ตกธรรมดาเราตกขาเราตกไปข้างหนึ่งเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยไอ้ใต้ฟิวเจอร์บอร์ดนั้นมันคือท่อทุกคนท่อที่มันไม่มีฝาปิด คือมันเป็นแค่แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่ อยู่บนวางบนพื้นซึ่งมันไม่ได้เราไม่เห็นอะไรเลยเราคิดว่าเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดธรรมดาที่วางไว้อยู่บนพื้น เราก็เหยียบลงไปปึ้งโอ้โหเรียบร้อยครับ รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเอ็นจะเป็นอะไรสักอย่างแล้วต้องใช้ไม้เท้าเดินไปประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ แล้วเพื่อนที่เดินไปห้องน้ำกับผมก็ด้วยความที่รักผมมากนะครับก็อย่างแรกที่เขาทำก็คือขำก่อนครับแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายผม แล้วเขาก็ช่วยผมครับซึ่งตอนนั้นก็ตลกดีครับก็เรียกว่าเป็นวีรกรรมที่ต้องบอกว่าเยอะมากๆสมัยคือทุกปีเนี่ยจะต้องมีเหตุการณ์อะไรหนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวคิดก่อนว่ามีอะไรอีก <coughs> เดี๋ยวคิดออกจะเล่าให้ฟังนะฮะ ตอนนี้ยังซนอยู่ไหมครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ยังซนอยู่ไหมเหรอเรียกว่าน้อยลงดีกว่าเพราะเราแบบเป็นห่วงร่างกายตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องใช้ร่างกายทำงานอะไรเงี้ยครับก็เลยจะไม่ค่อยซนมากแต่ ด้วยความที่จริงๆแล้วเนี่ยวินเป็นคนที่ชอบแบบว่า ชอบทำ activity ที่มันแบบ extreme อะชอบแบบอะไรที่มัน โลดอะไรอะเรียกพูดอะไรโลดผ่านโลดผ่านโลด อะไรนั่นแหละครับคำนั้นนะครับที่แบบ Happy Birthday ขอบคุณครับผม โลดโผนอ๋อขอบคุณมากครับเพื่อน คุณจีนนะครับขอบคุณครับ โลดโผนใช่ถูก ต้องครับคิดคำนี้ตั้งนาน คิดว่าเรื่องไหนตลกที่สุดเท่าที่เคยเจอน่าจะเป็นแบบ จริงๆชีวิตก็ตลกมีอะไรให้ขำทุกวันนะครับเพราะว่าเป็นคนแบบว่าเส้นตื้นแล้วก็ขำง่าย อะไรติด Happy Birthday ขอบคุณครับ มิกนอนหรือยังครับน่าจะถึงบ้านแล้วมั้งครับไม่รู้เหมือนกันว่าน้องมิกอยู่ไหนละ พี่กินข้าวหรือยังกินแล้วครับ เพิ่งกินมาเองครับผม แคปจนเมมเต็มแล้ว อาหารเย็นนี้อร่อยไหมครับน้อง JI นะครับก็ อร่อยครับผมแล้วก็ซึ่ง วันนี้คุณไม่สบายนะครับคุณก็เลยนอนอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้มาร่วม ทานข้าวมื้อเย็นกับผมทั้งๆที่คุณเป็นคนเลือกร้านนี้มาให้ผม ก็ขอให้คุณไนท์หายไวๆนะฮะ กินอะไรไปครับก็กินสเต็กกินพาสต้าครับผม กินอะไรถึงสูงจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าวินเป็นคนไม่ค่อย เรียกว่าไม่ค่อยดื่มนมเท่าไหร่ครับตอนเด็กคือเป็นคนที่นอนเยอะ มากแล้วก็ออกกำลังกายเยอะก็เลยทำน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้สูงครับคือตอนเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่นอนเร็ว แล้วก็นอนเยอะอย่างเงี้ยครับ น่าจะช่วย ชาลอตไปไหนชาลอตอยู่บ้านครับ <coughs> นี่เราไลฟ์มานานเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยจริงๆนานเหมือนกันนะเนี่ย แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ พี่อีทสวัสดีครับ เมื่อกี้พี่อีทโทรมานะครับแต่ว่าพี่ยังไงดีอะผมจะรับแล้วไลฟ์มันจะหลุดไหมครับ หรือว่ายังไงดีฮะ อ้าวพี่ไบร์ทลงมารับดีพี่ไบร์ทถึงแล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับผมต้องขอตัวลงไปรับพี่ชายผมก่อนนะฮะแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะครับเดี๋ยวผมจะ ไว้เมื่อโอกาสอีก1ปีเราเจอกันในไลฟ์ใหม่นะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ happy แล้วก็มีความสุขมากๆอีกวันหนึ่งเลยครับขอบคุณทุกคำอวยพรจริงๆนะครับผมก็วันนี้ขอ